วัดดอยข่อยเขาแก้ว วัดดอยข่อยเขาแก้ว ตั้งอยู่ริมถนนเลี่ยงเมือง ตำบลแม่ท้อ อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ชาวบ้านนิยมเรียกว่า วัดพ่อตาก หรือวัดพระเจ้าตากสินมหาราช ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่ตั้งทัพหลวงในยุคสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตามทำเลชัยภูมิที่เหมาะแก่การตั้งทัพ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ สันนิษฐานว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี โปรดให้ปฏิสังขรณ์ใหม่หมดทั้งพระอาราม เมื่อคราวเสด็จกลับจากเชียงใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด โบราณสถานที่สำคัญประกอบด้วย โบสถ์มีใบเสมาคู่ที่แสดงว่าพระมหากษัตริย์ทรงอุปถัมภ์ เจดีย์และพระพุทธบาทจำลองอยู่ในโบสถ์ ด้านหน้ามีเจดีย์สององค์ที่บรรจุอังคารบิดาและมารดาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปัจจุบันวัดนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ ห้าสิบสอง ตอนที่ เจ็ดสิบห้า วันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด